ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้อาตมามา แชร์แง่คิดเกี่ยวกับทำยังไงถึงจะได้บุญ เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยังท่านเคยยกธรรมบทเรื่องนี้มาสอนอยู่นั่นก็คือมีเพื่อนกันสองคนนะ มันเป็นวันพระ แล้วคนหนึ่งก็จะไปถือศีลอุโบสถก็ชวนเพื่อนรักไปว่า ไปถือศีลอุโบสถกัน ไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็นึกถึงว่าโอ้ที่บ้านกับข้าวไม่มีเหลือเลย มีแต่ข้าวไม่มีกับข้าวก็ต้องไปตกปลาต้องไปหาปลา ก็บอกไปเถอะเพื่อนไปถือศีลเถอะนะเดี๋ยวเราต้องไปตกปลาเพราะว่าไม่มีกับข้าวกินคนหนึ่งก็ไปถือศีลคนหนึ่งก็ไปตกปลา ตกเย็นคนที่ถือศีลก็โอ้ภาวนาก็หิวก็นึกเดี๋ยวโอ้เพื่อนเราเนี่ยเขาจะได้ปลาช่อนตัวใหญ่ๆไหมเนาะหรือจะได้ปลาดุกกี่ตัวแม้เราจะได้ ทอดกินกับน้ำจิ้มอร่อยๆเนาะ ไอ้คนที่ตกปลาก็คิดแต่ว่าโอ้โหเพื่อนเราโชคดีจังเลยได้ถือศีลอุโบสถเราไม่มีเวลาได้ไปถือศีล8ข้อเนี่ย จะได้สำรวมกายวาจาขนาดไหนเนาะ รวมถึงได้ภาวนาอีกโอ้ยเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเสียดายจังเลยอยากจะไปถือศีลภาวนาไปทำสมาธิ รวมลงตรงที่ว่าคนที่ได้บุญจริงๆนั่นก็คือคนที่ไปตกปลาไปหาปลา แต่ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปหาปลาตกปลามันก็เป็นบาปอยู่แล้วแต่บุญที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไร นึกถึงแต่ ศีลนึกถึงแต่การภาวนานึกถึงแต่ความดี ส่วนเพื่อนที่ไปภาวนากลับนึกอย่างเดียวไม่นึกพุทโธกลับไปนึกแต่ปลาช่อนปลาดุกอย่างเดียว มันจะเกิดบุญได้อย่างไร บุญคือการฟอกชำระจิตใจผลของมันคือความสุขใจที่จะเกิดขึ้น การให้ทานสละไปเพื่อลดความตระหนี่ทีเหนียวจึงเกิดความสุขใจขึ้นเพราะอะไรมันไม่กักในจิตใจมันจึงเบากายเบาใจ ศีลคือการสำรวมกายวาจาทำให้มันปกติ มันก็จึงเกิดความสุขขึ้นผลของศีลมันเป็นบุญ การภาวนายิ่งแล้วใหญ่การทำสมาธินึกพุทโธนะโยมนึกพุทโธแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันเป็นการฟอกอารมณ์ ฟอกจนอารมณ์มันสะอาดมันจึงเกิดความสุขขึ้นเป็นบุญมากกว่าเดิมอีก ดังนั้นธรรมะวันนี้ก็คือ ทำบุญเนี่ย ต้องแยกแยะให้ดีว่า เราทำไปทำไมแล้วควรทำแบบไหนถึงจะถูกที่ควรเนาะดังนั้นธรรมะวันนี้เนาะลองไปทำกันดูเริ่มต้นจากสมาธินึกพุทโธฟอกอารมณ์ ให้อารมณ์มันสะอาดและเกิดความสุขใจนั่นก็เป็นบุญทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร